สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องซานหยวนปุ่กไป่นะครับ เป็นคุงซัวนะครับ ที่ 313 องศา ทำไมเป็นซานหยวนปุ่กไป่คุงซัวนะครับ ทำไมเป็น 313 องศา เราก็จะมาศึกษากันนะครับ เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ ครับความหมายของคุงซัวเนี่ยดีมากนะครับ คุงซัว คุงเหียง คุงจุ้ยนะครับ ก็ร่ำรวยโชคลาภยศศักดิ์ไม่จบสิ้น เรียกว่าร่ำรวยไม่หยุดเลยนะครับ คุงซัว เพราะฉะนั้นเป็นตำแหน่งที่ ควรจะสร้างบ้านหลังอิงทิศคุงซัวนะครับ ซึ่งใน 360 องศาเนี่ยจะมี หลังอิงคุงซัวอยู่ 8 ตำแหน่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็นตำแหน่งไหนบ้าง แต่ว่าในที่นี้จะอยู่ที่ 313 องศานะครับ ครับในที่นี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าหลังอิง 313 องศานะครับ ก็ ตีกรอบบ้านแบ่ง ครึ่งแบ่งเฉียงนะครับ แล้วก็ ดูองศา หลังอิง 313 องศา แล้วก็ วางทาบเลยนะครับ เราก็จะมาหาคุงซัวกัน ครับ หลังอิง 313 องศานะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ เล้งซัวเหียงจุ้ยนะครับ ก็จะได้อวงซวยอวงซวย โดยที่เล้งตรงนี้อยู่ที่ 94 นะครับซัว 16 ก็คือ หลังอิงซัวนะครับซัวคือ 1 นะครับ 16 เหียงจะเป็น 96 นะครับ จุ้ยก็จะเป็น 14 จะเปิดประตูที่ 14 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะตั้งน้ำตกน้ำล้นน้ำพุที่ 14 เลยก็ได้นะครับ ตั้งน้ำกระตุ้นโชคลาภที่จุ้ย 14 ครับ ครับใน 313 องศานะครับตำแหน่ง 313 องศาที่เป็นซัวเป็น 16 นะครับ เราสามารถหาจุ้ยกับเล้งเพิ่มได้อีกนะครับ อย่างจุ้ยที่ เล้ง 93 นะครับ จุ้ยก็จะเป็น 13 นะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ เล้ง 92 จุ้ยก็จะเป็น 12 นะครับ ควรจะให้จุ้ยอยู่ เกินครึ่งของบ้านไปนะครับ ไม่ควรจะอยู่หลังบ้านนะครับ ก็แต่ว่าที่จุ้ย 14 นะครับ ที่รูปแรกนะครับเล้ง 94 จุ้ย 14 เนี่ยจะเป็นตำแหน่งเดียวกันกับภาคี10 ของ 64 ข่วยเลย เป็นมงคลซ้อนมงคลเลยนะครับ ครับลองใช้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุงซัวนะครับ คุงก็คือ 1 นะครับ ซัวก็คือหลังอิงนะฮะหลังอิง 1 นะครับ ในที่นี้คือซัวเป็น 16 ซัวมี 8 ตำแหน่งนะครับใน 360 องศานี้นะครับ แต่เราเลือกมาที่ 313 องศาครับ ครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับ 313 องศายังเป็นดาวตรง แล้วหน้าบ้าน ดาวเขาเป็นดาว 1 นะครับ ดาวน้ำเป็นดาว 8เขาเรียกว่าเป็นดาว 8 โชคลาภประจำยุค 8 เลยนะครับ ที่ 313 องศานี้ครับในผังดาวเหินเนี่ยดาวตรงจะอยู่ที่ประมาณสัก 310 องศาถึง 319 นะครับ โดยประมาณ ที่ 308 309 นั่นเป็นดาวเอียงนะครับ แล้ว 321 22 นั่นก็เป็นดาวเอียงเช่นกันครับ ครับตามลูกศรนะครับจะเห็นเป็นจุดไข่ปลานะครับจุดแดงๆจะอยู่ที่ตำแหน่ง313องศานะครับ จุดแรกก็ เป็นไข่ปลาเหมือนกันนะครับแต่เราไม่เอาเพราะว่าฉิวเฉียดที่จะเป็นดาวเอียงนะครับอยู่ระหว่าง309ถึง310นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันเรื่องจุดไข่ปลานี่มาจากไหนนะครับเป็นจุดที่ซินแสจะต้อง ทำให้ได้จุดนี้นะครับ ครับนี่ครับจุดไข่ปลามาจากนี้ครับ ก็คือต้องเส้นที่1ได้19นะครับก็จะเป็นภาคี10เราก็เลือกใช้เส้น ต้องเส้นที่1ได้แต่ว่า จะอยู่เหลื่อมระหว่าง309องศากับ310นะครับเรียกว่า เป็นดาวเอียงเราจะไม่ใช้นะครับดูต้องเส้นที่4นะครับเป็น4กับ6ก็ภาคี10เช่นกันนะครับก็เรียกว่ามีการภาคี10ภาคี เหอถูกันพวกนี้ก็ถือว่าเราจะเลือกใช้นะครับก็เรียกว่าเป็นจุดไข่ปลาที่เราต้องลงให้ได้ซึ่งก็ ยากนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ก็ จบว่าด้วยเรื่องซานดวนปุกป้ายคงซัวนะครับคงซัวคงเหียงคงจุ้ยนะครับเรียกว่าร่ำรวยโชคลาภยศศักดิ์ไม่มีหยุดไม่จบสิ้นเลยนะครับคงซัวนี้นะครับควรจะมีบ้านสักหลังไว้อิงคงซัวนะครับก็ เป็นดาวตรงด้วยแล้วก็ ถ้าเป็นยุค8ก็จะ ยุคดีมากๆนะครับเพราะว่าหน้าบ้านเป็นดาว8ก็เรียกว่าทั้งดาวเหินทั้ง64ขวยทั้ง ซานหยวนปุกไป่นะครับ ก็ถ้าไม่ได้ดาวเหิน9ยุคก็ได้ ฮวงจุ้ย64ขวยแล้วก็ได้ซานหยวนปุกไป่ซึ่ง313องศานี้ได้ภาคี10ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลซ้อนมงคลแล้วก็ยังได้จุดไข่ปลา ภายในนะครับ46ภาคี10ด้วยเช่นกันก็ถือว่าเป็นมงคล3ชั้นเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับก็ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ